เคยเป็นกันไหมทุกคน เวลาพวกเราจะโดนบอกเลิกอ่ะ มันมักจะได้กลิ่นแปลกๆ ไม่ใช่กลิ่นเต่านะ กลิ่นความมีพิรุธนี่แหละ ผู้ชายอ่ะ หรือว่าผู้หญิงอ่ะ มันมักจะมีอะไรเปลี่ยนไป มันจะมีความพลิ้วไหวและทำตัวไม่เหมือนเดิมอ่ะ คนมันอยู่ด้วยกันอ่ะทำไมมันจะไม่รู้ทำไมมันจะจับไม่ได้ อย่ามาตอแหล อย่ามาแสดงกูรู้หมด กูเห็นหมด มึงว่าไหมมึงว่าไหมพี่รัฐ พี่รัฐปรึกษาหน่อยดิ เร็ว
แหม่ปรึกษากูทุกเรื่องจริงๆยกเว้นเรื่องทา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 ง
โอ๊ยรู้
ไม่เคยปรึกษากูเลยรู้ทุกเรื่อง
รู้ทันลำไยสุดงี้มึงเคยได้สัญญาณไหมเวลามึงจะโดนเทอ่ะเคยปะ
ไม่เคยไม่เคยไม่มีเลยนะไม่ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมีพิรุธเท่าไหร่
แค่มีพิรุธอ่ะไหนมึงเล่ามา
ก็เนี่ยสัญญาณแบบเนี้ย
เอาดิมึงก็เอามันดีโอ้วิ่งดิวิ่งดิไม่ทันกินเลยว่ะวิ่งช้าทำไมวะอู้ โอ้ตัวพี่เจ๋งว่ะพี่มันโคตรเทพเลยเนี่ยพี่เติมปะเนี่ย
สองลูกทุยเติมดิเออ
โอ้ผมก็อยากเติมบ้างพี่แต่ผมไม่มีบัตรเครดิตว่ะแม่งยุ่งยาก
มึงใช้อะไรอ่ะ Android
ใช่ครับพี่
มึงก็ไปซื้อนี่ Google Play Gift Card มีให้เลือกตั้งแต่ สามร้อยถึง สองพัน ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องโดนตัดผ่านค่ายโทรศัพท์มือถือโคตรสะดวกอ่ะ เออ กูมีใบหนึ่งกูซื้อมาพันหนึ่งกูขายต่อพันห้ากูขายต่อพันห้าเอาป่ะ
อู้ผมไปซื้อเซเว่นเอาก็ได้
บีเรามาเที่ยวภูเก็ตตั้งหลายคนทำไมลงรูปคนเดียวแล้วบอกว่าอยู่อย่างเหงาๆอ่ะแบบนี้หมายความว่าไง เฮ้ยไม่ตอบอ่ะ
อะไรเนี่ย
ทำไมโทรไปไม่รับ
ไม่ว่าง
แล้วทำไมไม่โทรกลับ
ลืม
แล้วเน็ตอ่ะไม่มีหรอ
หมด
บีเขาไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าให้เขากินอาหารอ่อนๆอ่ะเขากินเด็กม.ปลายดีไหม บีเสื้อตัวนี้สวยไหมเนี่ยเขาถ่ายลงไอจีนะคนชอบมากเลยอ่ะตามมาฟอเพิ่มเป็นหมื่นเนี่ยนี่รู้ป่ะใส่แล้วมีนมด้วย น่ารักอ่ะเอาตัวนี้ดีกว่าให้เขาหน่อยนะ
โอ้ยมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่รู้
สรุปกูจะโดนเทใช่ปะ
ถ้ามันทำขนาดนี้มึงจะรอให้มันเทมึงหรือมึงจะเทมันก่อนล่ะ
โดนเทไม่รู้แต่กูจะไม่เลิกเปย์ถ้ากูจะโดนเทกูเปย์ไว้ก่อน <laughs> นี่
นี่คือการขายของ
เออก็ขายของนั่นแหละกูขายทุกคลิปอ่ะมึงไม่รู้เหรอดูกันมาตั้งค่อนขึ้นชีวิตจะมาสะดิดสะดิ้งลำใจว่ากูขายของขายแต่แรกแล้วจ้าขายแต่แรกแล้วจ้า
ขายอะไรอีกอะ
กูก็ pay gift card กูซื้อเปย์ไว้เยอะเลยกูบอกแล้วคนอ่ะมันติดสบายอย่างนั้นอ่ะกูจะเปย์ป้ายยาไว้ก่อน
โคตรเจ๊อะ
ถ้ามันขาดกูแล้วมันจะรู้สึกชีวิตมันอ่ะจะลำบากขึ้น ไม่มีใครชอบความลำบากหรอก
แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
เอาไว้ซื้อแอป ซื้อสติกเกอร์ไลน์ซื้อหนังออนไลน์ เติมเกม เนี่ย ง่ายๆ ซื้อบัตรมาเติมเงินลง GooglePlay Account ได้เลย แถมยังเติม Netflix หรือว่า Tinder ก็ได้นะ เอาไปปัดกันให้แสบคารวย ปัดกันให้แสบคารวยกันได้เลย
โอ้ยดีอ่ะ ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็เติมเงินทางนี้เอา
หาซื้อง่ายเซเว่น FamilyMart หรือว่าโลตัสทั่วไป ง่ายมากเห็นไหมไปเปย์ผู้ซะ มันจะได้กลับมา <laughs> จะเทกูเหรอ ถ้ามันขาดกูแล้วมันจะรู้สึก
Burning the bridge that keeps us.